สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่แอปฟาร์มดีมีสุขค่ะ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับวิธีวาดแปลงจากตำแหน่งปัจจุบัน ไม่ต้องกรอกพิกัดให้ยุ่งยาก แค่แตะบนหน้าจอก็พร้อมใช้งานแล้วค่ะ ไปดูกันเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ เข้าสู่หน้าแรกของ application ค่ะ จากนั้นให้กดไปที่สร้างแปลงเพาะปลูก จากนั้นก็ให้ทำเหมือนเดิมค่ะ คือการกดปุ่มเลือกแปลง แล้วกดปุ่มเพิ่มแปลงใหม่ จะเข้าสู่หน้าสร้างแปลงนะคะ หลังจากนั้นให้เราเลือกวิธีการสร้างแปลงค่ะ กดปุ่มด้านขวาล่างเลย และเลือกจากตำแหน่งปัจจุบันของฉัน ทั้งนี้ระหว่างใช้งานฟังก์ชันนี้ ผู้ใช้งานต้องเปิด จี พี เอส บนมือถือด้วยนะคะ และที่สำคัญต้องยืนอยู่ที่พื้นที่แปลงของท่านด้วยค่ะ ให้กดเลื่อนขยายแผนที่ได้เลยค่ะ ไปยังพื้นที่แปลงของเรา จากนั้นทำการปักหมุดให้เรียบร้อย เมื่อปักหมุดเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่มยืนยัน จากนั้นตั้งชื่อแปลง รวมถึงเขียนพื้นที่ไร่ กดปุ่มบันทึก จากนั้นก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ หวังว่าแอปฟาร์มดีมีสุขจะเป็นผู้ช่วยคู่ใจของเกษตรกรไทยทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ